สวัสดีครับช่างเตี้ย
ครับ
<laughs> คลิปนี้อยู่กับช่างเตี้ยครับ โอ้ นี่ครับงานสร้างครับ งานสร้างงานสร้างของช่างเตี้ยครับ
เซ็ง
ฮะ ตัวนี้จะเป็นอ่าเต้า เต้าแหนบหน้าเนาะ เต้าแหนบหน้านะครับ ตีหมุดใหม่ทั้งคันครับ ทั้งลำเลย นี่ครับ อ่ะสวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube นะครับ สวัสดีแฟนเพจมิ้มล้อเหล็กครับ พามาชมครับนี่ ช่างเตี้ยไม่ธรรมดาครับ สร้างใหม่ทั้งคันเลยครับ กับงานอ่า
ไข่ของใบ
ฮะ
ธรรมดาใส่ไข่ด้วย
ธรรมดาใส่ไข่ด้วย <laughs> หรือออกมาครับ ซับคัสซีแล้วก็ ตีหมุดเฟรมใหม่ทั้งคันเลยครับ ทั้งลำเลยนะ นี่ครับ นี่ก็ซับเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ตอนนี้ย้ำหมุดแล้วครับนี่ นี่ครับ ช่างบ้านๆ แต่งานนี่ไม่บ้านๆนะครับ งานอ่า นี่ครับ สุดจัดเหมือนกันครับ แต่ทำคนเดียวเนาะช่างเตี้ย งานก็ จะล่าช้านิดนึง เพราะว่าทำคนเดียวครับ ช่างทำคนเดียว วางเต้าแหนบ เต้าแหนบหน้าแต่จะอยู่ด้านหลังนะ ข้างหน้านี่จะไม่ได้แกะครับ จะเป็นตัวเดิม
ตัวหลัง โอ้อุ้ย
นี่ พอได้ตำแหน่งก็จะแต้มไว้นิดนึงครับ แล้วก็ จะย้ำเป็นหมุดเลยครับ คันนี้นี่จะเป็นหกล้อยาวนะครับ จะทำเป็นหกล้อยาวสไลด์ สไลด์แล้วก็ จะมีเฮียบครับ เฮียบก็จะเป็นเฮียบแบบเฮียบพับนะ โอ้ คันนี้ตอนเสร็จนี่น่าจะ เวอร์วังอลังการน่าดูครับคันนี้ <laughs> เพราะว่าเป็นสไลด์ด้วย โอ้ สไลด์นี่น่าจะเป็นช่างเตี้ยหรือเปล่าที่จะตั้งสไลด์ทำถาดสไลด์นี่
ซื้อสำเร็จมาใส่เลย
ซื้อสำเร็จมาใส่เลย
ครับ
อ๋อ
ง่ายกว่า
มีถาดสำเร็จด้วย
จะมาทำเองเลยครับเราไม่เคยทำ
ใช่ไหม
ปวดหัวเปล่าๆ
ปวดหัว
เรื่องสมอง
<laughs> เรื่องสมอง
ใช่
มันถ้าถ้าเราไม่เคยผ่านมามันจะยากด้วยเนาะ
โอ้ยากเลยเนาะ
อืมเพราะว่าไม่รู้ว่าจะทำตัวไหนก่อน จะทำยังไงก่อนครับเพราะว่าเราไม่เคยผ่านงาน
ยากเลย
เดี๋ยวช่างเตี้ยจะขึ้นเป็นอ่า เป็นคัสซีเป็นเป็นหัวเนาะ ขึ้นเป็นหัวลากก่อนเนาะช่างเตี้ย ส่วนที่เหลือก็ค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งครับ เจ้าของจะเอายังไงก็ค่อยว่ากันอีกทีหนึ่ง แต่ที่แน่ๆนี่คือ ขึ้นหัวทำสีครับ เป็นหัวลากคัสซี ตัวนี้นี่จะเป็นคัสซีไทยนะครับมีเล่ม เอกสารพร้อมนะครับเอามาแค่ มารื้อแล้วก็ซับซับคัสซีให้มันแข็งแรงขึ้น เพราะว่าเป็นเฮียบนี่จะต้องคัสซีจะต้องแข็งแรงครับ แข็งแรง ถ้าใส่เดิมๆอาจจะไม่แข็งแรงพอครับ เพราะว่าโซนญี่ปุ่นนี่ถ้าเป็นเฮียบเนี่ยเขาจะซับมาเลยนะ จะเป็นซับนอก แต่ช่างเตี้ยนี่จะเป็นซับในนะครับ พับซับใน เดี๋ยวรอชมครับ ส่วนหัวก็นู่นเลยครับฝั่งนู้นเลย ลอกเตรียมทำสี พอวางวางเสร็จก็จะทำสีเลยครับ มาตรฐานอยู่แล้วครับช่างเตี้ย เรื่องงาน ดำนี่ช่างเตี้ยผ่านมาหลายงานแล้วครับ
อืมงานได้เลย
เย่ ออกไปล่นเล่นหลายคันแล้วนี่ออกจากอู่ช่างเตี้ยนี่
งานนี้งานงานแรงงานอย่างนี้ ไม่สั้นเลยเนาะหมุด
ฮะ
เกือบสั้นได้
เม็ดนะพอดีเลยไม่ต้องตัดฮะ
นั่นแหละ
อืม อ๋อตรงนี้ซับในด้วยใช่ไหม ซับอ๋อมีซับไอ้นั่นด้วยไงเนาะ
เดิมเดิมมั้ง
อืม
ครับเรา
ส่วนมากนี่จะชอบขาดบริเวณนี้แหละเนาะคัสซีอ่ะ เนี่ยบริเวณนี้จะชอบขาด ถ้าเป็นคัสซีรุ่นเก่าๆนะ นี่เตรียมย้ำหมุดแล้วครับ ตัวนี้จะเป็นตัวค้ำละค้ำในละ นี่มาตรฐานครับ เดี๋ยวจะพาชมครับวิธีย้ำหมุดของช่างเตี้ย
มันสั้นแท้
ฮะพอดีเลย ล้นแล้วทุบครับ ถ้าเป็นอ่า อู่ใหญ่ๆจะเป็นตัว ตัวบีบนะ ตัวบีบมันก็ต้องก็ต้องก็ต้องลนไหมช่างเตี้ย
ไม่ลง
ไม่ลนบ่ บีบเลย โอ้โห อย่างเช่นที่ชายใหญ่ครับที่อู่ชายใหญ่นี่จะเป็นไฮดรอลิก ไฮดรอลิกบีบครับ
เรามาสไตล์บัง
โอ้ ฮะ
เราจะทำสไตล์บัง
ใช่ไหม สไตล์บังใช่ไหม <laughs> โอ้บังนี่เก่งนะเนาะบังเนาะ ดูคลิปบังแต่ละคลิปนี่โอ้โห อันไหนไม่พอที่จะต่อที่จะเชื่อมได้ก็บังทำหมดอะ <laughs> บังนี่ไม่ไม่ธรรมดาจริงๆบังครับ ขนาด อ่าเพลาข้างบังยังต่ออ่ะคิดดูอ่ะ
พ่อเวียงยังไม่โตอ่ะ
<laughs> เออ ถ้าบ้านเรานี่ขายเอ้ยซื้อใหม่อย่างเดียวครับ ของบังนี่ต่อใช้งานได้เลยนะ ไม่ธรรมดาจริงๆครับบัง ช่างเตี้ยก็เลยจะใช้สไตล์บังครับ แสดงว่าดูคลิปบังบ่อยนะนี่
ดูบ่อย
<laughs> ถ้าเป็นอู่ใหญ่ๆก็จะต้องใช้เครื่องมือเครื่องไม้เครื่องมือที่ ที่ต้องต้องใช้งานเร็วเนาะเตี้ยเนาะ คือมันสะดวกมันเร็วเพราะว่างานเขาเยอะนะครับ งานขึ้นรถอ่าหลายคันอย่างเงี้ยมันเครื่องไม้เครื่องมือพร้อมมันก็เร็ว ทันใจลูกค้าครับ แต่ช่างเตี้ยบอกว่าก็นี่แหละช่างบ้านๆไปเรื่อยๆ สไตล์ช่างเตี้ย ใครที่ว่าทำมาทำที่อู่ช่างเตี้ยแล้วรีบอ่ะช่างเตี้ยบอกป้ายหน้าเลยครับ <laughs> เพราะว่าถ้ารีบงานก็จะไม่ละเอียดจะไม่สวย ช่างเตี้ยบอกไม่ชอบ
แต่รีบเราทำไม่ทัน
ใช่ไหม
ใช่ไม่ได้ว่าไม่ละเอียดเราทำไม่ทัน
<laughs> แต่ถ้าถ้าแต่ถ้า อ่าไม่รีบนะครับทำใจได้มาเลยครับ
ไม่ต้องมาหรอกก่อน
<laughs> ตอนนี้ไม่ต้องมาใช่ไหมไม่ไหวแล้วใช่ไหม คนเดียว ทักสอบถามได้ครับ ราคาบ้านๆแน่นอนครับช่างเตี้ย นี่ครับก่อนที่จะตีก็ต้อง ต้องลนครับลนให้แดงก่อน เป็นสูตร โอ้ใช้กันหลายคนครับสูตรนี้
สูตรสูตรของบัง
สูตรของบังเลยใช่ไหม
ไม่บังแล้วไทยก็ใช้จะ
<laughs> โอ้ไทยใช้เยอะหลายอูอยู่
เห็นโตกันเยอะ
ครับ
ไอ้เครื่องนี้แบบในประเทศไทยใช้ไม่กี่อูหรอกนับอูได้เลยแหละ
ใช่ใช่ นี่ครับ
กับศูนย์ใหญ่ๆพวกอูใหญ่ใช่อยู่อูย่อยๆอ่ะร้อยทั้งร้อยอ่ะตีมือหมดเลย
อืม ใช่ไหม สไตล์นี้เลยใช่ไหม
อืม
นี่ ให้มันสะดวกด้วยเนาะมันง่ายมันไม่ต้องซื้อหลายตังค์เนาะ
โอ้นั่นเป็นแสนเนาะเอาเงินแสนไปไปกินเหล้าดีกว่า
โอ้เป็นแสน โอ้
เฮ้ย
<laughs> นี่ครับแดงแล้ว
แม่นก่อน ได้อยู่เนาะ ตีให้หัวนี่ลุกก่อน
ที่มันแคบครับตรงนี้
อืม
มันจะติดเต้าเต้าแหนบ ก็เลยจะตียากถ้าเป็นโล่งๆนี่เคาะเคาะเคาะแล้วก็ใส่ไปเลยใช่ไหมเนี่ย
อืม
ตัวนี้มันจะติดจะมีสันสันเต้าแหนบโผล่มาครับจะตียากหน่อย เรียบร้อยครับ
อ่ะอีกรอบหนึงที่
ลนอีกหน่อย
ได้อยู่เนาะใหญ่
โอ้ยังสวยเลยแหละ อ่ะโอเคครับเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับ
อีกอีกที่ที่ ที่หน่อย โอเค
สวัสดีครับ